สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญยุพานาเรือง ครูบรรณารักษ์โรงเรียนบ้านท่าเกวียน ทางโรงเรียนของเรามีการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน หนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทางโรงเรียนบ้านท่าเกวียนของเราได้จัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านในระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาตลอดทั้งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษามีกิจกรรมที่หลากหลายทั้งในห้องสมุด ห้องสมุดเคลื่อนที่ และในกิจกรรมชุมนุมยุวบรรณารักษ์ดังต่อไปนี้ค่ะ กิจกรรมแรกนะคะเป็นกิจกรรมรักการอ่านผ่าน คิว อาร์ Code ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์จาก คิว อาร์ Code นะคะ และเล่าเรื่องราวจากหนังสือพระราชนิพนธ์ให้เพื่อนๆฟังค่ะ กิจกรรมที่สองนะคะ คือกิจกรรมคาหูดตามรอยเสด็จค่ะ กิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อสรุปสาระสำคัญและทบทวนความรู้จากการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ สอง เพื่อใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่กระตุ้นและส่งเสริมการอ่านอย่างสร้างสรรค์ สาม เพื่อเผยแพร่การอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านค่ะ กิจกรรมที่สาม กิจกรรม PowerPoint ตามรอยเสด็จค่ะ กิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนเล่าเรื่องจากการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ที่เกี่ยวข้องกับการเสด็จพระราชดำเนินไปในสถานที่ต่างๆ จากนั้นนำมาสรุปสาระสำคัญเพื่อทบทวนความรู้จากการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ค่ะ กิจกรรมที่สี่นะคะ กิจกรรม Road Map ตามรอยเสด็จค่ะ กิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนเล่าถึงหนังสือพระราชนิพนธ์ที่เกี่ยวข้องกับการเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่สำคัญต่างๆค่ะ รวมทั้งให้นักเรียนเนี่ยมีทักษะในการนำเสนอผลงานและทักษะในการสร้างสรรค์ชิ้นงานค่ะ กิจกรรมที่ห้า กิจกรรมเกมเศรษฐีค่ะ กิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีทักษะด้านการอ่าน การคิดวิเคราะห์ มีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถนำความรู้ไปต่อยอดในการทำกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ เพื่อให้นักเรียนรู้จักแก้ปัญหา และนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาการอ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ กิจกรรมที่หก กิจกรรมดนตรีกวีศิลป์ค่ะ กิจกรรมนี้ให้นักเรียนอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ที่นักเรียนสนใจ แล้วเก็บภาพประทับใจ อาจจะเป็นสถานที่หรือกิจกรรมต่างๆในหนังสือ และนำมาแข่งขันวาดภาพนะคะ โดยขณะที่วาดภาพก็เปิดดนตรีคลอไปด้วยค่ะ กิจกรรมที่ เจ็ด กิจกรรมธงแห่งคำถามค่ะ กิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ส่งเสริมการศึกษาค้นคว้าของนักเรียน และส่งเสริมความสามารถในการอ่านของนักเรียนค่ะ กิจกรรมที่ แปด ค่ะ กิจกรรมบรรณิทัศน์หนังสือ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ที่นักเรียนสนใจ จากนั้นนำมาสรุปใจความสำคัญ และทำเป็นบรรณิทัศน์หนังสือ นำมาตั้งคู่กับหนังสือที่นักเรียนอ่านค่ะ กิจกรรมที่ เก้า กิจกรรมตอบปัญหาจากหนังสือพระราชนิพนธ์ค่ะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนตอบคำถามจากหนังสือพระราชนิพนธ์ต่างๆนะคะ โดยนักเรียนจะต้องอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ให้เข้าใจนะคะ ถึงจะตอบคำถามต่างๆได้ค่ะ กิจกรรมที่ สิบ นะคะ กิจกรรมการแสดงประกอบเพลงจากหนังสือพระราชนิพนธ์เรื่องแดร็กคูล่าผู้น่ารักค่ะ นักเรียนนะคะจะได้อ่านหนังสือพระราชนิพนธ์เรื่องแดร็กคูล่าผู้น่ารัก และฟังเพลงแดร็กคูล่าผู้น่ารักค่ะ จากนั้นให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันคิดท่าทางประกอบเพลง จัดการแสดงเพื่อให้นักเรียนนะคะ กล้าแสดงออกค่ะ สำหรับกิจกรรมของชั้นประถมศึกษาก็มีด้วยกันทั้งหมด สิบ กิจกรรมค่ะ ต่อไปเราจะไปดูกิจกรรมของชั้นมัธยมศึกษากันบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพัชริดาคงเปีย ครูบรรณารักษ์โรงเรียนบ้านท่าเกวียน การรณรงค์ให้เด็กนักเรียนนั้น มีนิสัยรักการอ่าน เป็นเป้าหมายของคุณครูโรงเรียนบ้านท่าเกวียนทุกคน ที่ช่วยกันดำเนินการและแก้ปัญหามาโดยตลอด ปัจจัยที่นักเรียนไม่ค่อยมีนิสัยรักการอ่าน อาจเกิดมาจากปัจจัยหลาย ๆ อย่าง หนึ่ง นักเรียนอาจจะมีเวลาว่างไม่เพียงพอ ที่จะให้นักเรียนได้เลือกหาหนังสือที่ตัวเองนั้นสนใจ สอง เทคโนโลยีที่ทันสมัยและน่าสนใจในปัจจุบัน มีส่วนเบี่ยงเบนทำให้การอ่านของนักเรียนนั้นหายไป และจากสภาพปัญหาดังกล่าว คุณครูได้ร่วมคิดกิจกรรม ขึ้นร่วมกับยุวบรรณารักษ์โรงเรียนบ้านท่าเกวียนขึ้นมาหลายกิจกรรม และกิจกรรมที่คุณครูร่วมคิดกับยุวบรรณารักษ์นั้น จะไม่มีข้ออ้างสำหรับนักเรียนว่าไม่มีเวลาว่างเข้าห้องสมุด เพราะคุณครูได้คิดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ และนำหนังสือต่างๆที่มีความน่าสนใจ โดยให้ยุวบรรณารักษ์นั้นคัดเลือกหนังสือที่ยุวบรรณารักษ์คิดว่าน่าสนใจ มีความรู้ มีความสนุกสนานเพลิดเพลิน ไปให้กับนักเรียนถึงห้อง และเมื่อไปถึงห้องแล้ว ยุวบรรณารักษ์นั้นจะคอยแนะนำหนังสือต่างๆ ให้กับเพื่อนๆ น้องๆ นักเรียนทุกๆคน และห้องสมุดโรงเรียนบ้านท่าเกวียน ยังมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการให้นักเรียนนั้นสนใจอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และเวลามีกิจกรรม ห้องสมุดโรงเรียนบ้านท่าเกวียนก็จะมีการประชาสัมพันธ์ใน เฟซบุ๊ก ของโรงเรียนบ้านท่าเกวียนอีกด้วย บอกถึงวัตถุประสงค์และของรางวัลที่นักเรียนจะได้รับ เมื่อนักเรียนได้เปิดค้นหาใน เฟซบุ๊ก นักเรียนก็จะเกิดความสนใจและเข้ามาร่วมกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นค่ะ และทางห้องสมุดของโรงเรียนบ้านท่าเกวียนยังมีกิจกรรมอีกมากมาย ตามไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้ยุวบรรณารักษ์จะเสนอกิจกรรมอะไรให้กับเราบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
จงส่งเสริมเยาวชนไทยให้มีนิสัยรักการอ่าน รีบเร่งเร็วไวด้วยใจประสาน โรงเรียนและบ้านประชาสัมพันธ์ ร่วมด้วยช่วยกันสารพันวิธี ทำทำทำกิจกรรมล้วนมากมี จัดนิทรรศการประกวดแข่งขันก็ดี โต้วาทีตอบปัญหาสารานุกรม ทั้งพี่สอนน้องค้นหาภาษาพาทีเล่าข่าวนิทานประสานบทบาทสมมุติ ห้องสมุดมีชีวิตคือทิศทางปัญญา มาเรามาช่วยพัฒนาเด็กไทย
ในยุคเทคโนโลยีก้าวไกล
เด็กไทยต้องก้าวให้ทัน
ยุวบรรณารักษ์สร้างสรรค์ให้รักการอ่าน พัฒนาการเรียนรู้สู่ไทยแลนด์ยุค สี่จุดศูนย์ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจิราพรยิงลำ Hello my name is นราพรอวนศรี
ส่วนแสดงนิชาพัฒน์พินโยยา
พวกเราตัวแทนยุวบรรณารักษ์เพื่อส่งเสริมการอ่าน โรงเรียนบ้านท่าเกวียนจังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสองนิดละน้อยค่อยสะสม
ประสบการณ์คุณค่าน่านิยม เราชื่นชมรู้ได้ไม่ยากเลย มามามาพวกเรามาอ่านหนังสือกันเถอะ คุณครูโรงเรียนบ้านท่าเกวียนปลูกฝังให้พวกเรานั้นรู้สึกอยากอ่านหนังสือ
ส่งเสริมให้พวกเราได้ศึกษาหาความรู้ด้วยการใช้สุจิปุลิและค้นหาความรู้ด้วยตัวเอง
การอ่านมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนโต การอ่านทำให้เรารู้ข่าวสารทั่วโลก
การอ่านเป็นทักษะสำคัญ เป็นพื้นฐานในการเรียน และสร้างนิสัยการเรียนรู้ตลอดชีวิต
การอ่านเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ของคนทุกระดับ คาดหวังอยากให้เด็กไทยมีทักษะในการอ่านที่ดี
และในปัจจุบันนี้เราพบปัญหาว่า เยาวชนไทยมีนิสัยรักการอ่านลดน้อยลง เพราะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากสภาวะเศรษฐกิจ และการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย โดยสมัยที่มีสื่อโซเชียลที่เข้ามามีบทบาทเพิ่มมากขึ้นในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ
เหตุนี้ทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งพิมพ์อย่างเห็นได้ชัด เห็นได้จากสำนักพิมพ์หลาย ๆ สำนักพิมพ์ ต้องปิดตัวลงอย่างน่าเสียดาย ทั้งที่เคยผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ที่ให้ความรู้ ความบันเทิง และอยู่คู่คนไทยมานานแสนนาน
ใช่แล้วค่ะ เห็นได้จากนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าเกวียน ร้อยละ หกสิบ มีโทรศัพท์มือถือ และสนใจสื่อโซเชียล ยุวบรรณารักษ์จึงได้เล็งเห็นความสำคัญของการสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ สู่นิสัยรักการอ่าน จึงได้จัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสนใจ เข้าร่วมกิจกรรมสร้างนิสัยรักการอ่านและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
พวกเรายุวบรรณารักษ์เพื่อส่งเสริมรักการอ่าน
จึงได้นำสื่อโซเชียลเข้ามา เพื่อให้นักเรียนได้เกิดนิสัยรักการอ่านผ่านสื่อโซเชียล
วันนี้พวกเรายุวบรรณารักษ์เพื่อส่งเสริมรักการอ่าน ขอนำเสนอกิจกรรม สอง กิจกรรมดังนี้
กรรมที่หนึ่ง PowerPoint ตามรอยยุวบรรณารักษ์เข้าห้องสมุด
โปรแกรม Microsoft PowerPoint เป็นโปรแกรมสั่งงานคอมพิวเตอร์ที่ถูกออกแบบมาให้ใช้กับงานด้านการนำเสนอเรื่องราวต่างๆ
หลักการทำงานของ Presentation ที่สร้างจาก PowerPoint จะสร้างออกเป็นสไลด์ย่อยๆ แต่ละสไลด์สามารถใส่ข้อมูล รูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว หรือเสียง เพื่อสร้างความน่าสนใจเพิ่มขึ้น และในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เทคโนโลยีมีผลในวิถีชีวิตและวิถีการทำงาน และเป็นกำลังสำคัญของการขับเคลื่อนสู่ประเทศยุค สี่จุดศูนย์ หลักการทำงานของ Presentation ที่สร้างจาก PowerPoint จะสร้างออกเป็นสไลด์ย่อยๆ แต่ละสไลด์สามารถใส่ข้อมูล รูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว หรือเสียง เพื่อสร้างความน่าสนใจเพิ่มขึ้น และในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เทคโนโลยีมีผลในวิถีชีวิตและวิถีการทำงาน และเป็นกำลังสำคัญของการขับเคลื่อนสู่ประเทศยุค สี่จุดศูนย์
ข้อดีของโปรแกรม Microsoft PowerPoint หนึ่ง สามารถนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของข้อความ รูปภาพ เสียง ภาพเคลื่อนไหว สอง สามารถตกแต่งตัวอักษรให้สวยๆ ด้วย Word Art สาม รูปแบบหรือธีมจะมีดีไซน์สำหรับรูปช่วยให้สร้าง Presentation ได้สะดวกมากขึ้น สี่ รองรับภาพเคลื่อนไหว เช่น Flash GIF Animation และวิดีโอได้ด้วย
อ๋อ แบบนี้นี่เองที่นำ PowerPoint มาใช้ทำให้เพื่อนๆของเราสนใจในเนื้อหาของหนังสือมากขึ้น และเขาทำยังไงกันหรอที่จะได้ PowerPoint สวยๆ น่าสนใจแบบนี้
ไม่ยากเลยมามาเดี๋ยวเราสอนให้หนึ่ง
หนึ่ง เตรียมหนังสือที่เราสนใจจากในห้องสมุดโรงเรียนบ้านท่าเกวียน และคอมพิวเตอร์ที่มีโปรแกรม PowerPoint สอง เขียนสรุปเรื่องจากหนังสือที่เราสนใจ และจัดทำ PowerPoint เพื่อนำเสนอ โดยมีรูปประกอบ มีดนตรี และบทบรรยายเนื้อหาใน PowerPoint หรือถ้าไม่มีคอมพิวเตอร์ อาจปรับเป็นการออกแบบลงบนกระดาษก็ได้
โห น่าสนใจจังเลย มีภาพสวยๆ ให้ดูพร้อมมีเสียงดนตรีด้วย แล้วเมื่อทำเสร็จแล้วยุวบรรณารักษ์ก็จะนำ PowerPoint นี้ไปนำเสนอตามห้องเรียนต่างๆ และถ้าหากมีครูสนใจจะนำ PowerPoint นี้ไปสอนนักเรียนก็ได้
และนอกจากนักเรียนในโรงเรียนจะได้รับความรู้แล้ว พวกเรายุวบรรณารักษ์ก็นำ PowerPoint นี้ไปโพสต์ลงใน Facebook โรงเรียนบ้านท่าเกวียนอีกด้วย เพื่อเป็นการเผยแพร่หนังสือให้คนภายนอกและภายในชุมชนได้เห็นว่า โรงเรียนบ้านท่าเกวียนมีหนังสือหลากหลาย ทั้งที่ให้ความรู้และให้ความบันเทิงมากมาย และสามารถเข้ามายืมหนังสือที่โรงเรียนบ้านท่าเกวียนได้อีกด้วย
ซึ่งตรงตามวัตถุประสงค์ของห้องสมุดโรงเรียนบ้านท่าเกวียน ที่บอกไว้ว่า ให้บริการด้านการศึกษาค้นคว้า แก่นักเรียน ครู บุคลากรในท้องถิ่นที่มีความสนใจ และส่งเสริมการใช้แหล่งเรียนรู้ทางการศึกษาให้กว้างขวาง และเป็นประโยชน์สูงสุด นอกจากพวกเราจะได้ PowerPoint สวยๆ แล้ว พวกเรายังได้รับความรู้จากหนังสืออีกด้วย
กิจกรรมที่สองประกวดทำโปสเตอร์ตามรอยเจ้าฟ้า
หนังสือนี้มีมากมายหลายชนิด นำดวงจิตเลินลื่งชื่นสดใส ให้ความรู้สำเริงบันเทิงใจ ฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวัน มีวิชาหลายอย่างต่างจำพวก ล้วนสะดวกค้นได้ให้สุขสันต์วิชาการสรรมาสารพัน ชั่วชีวันฉันอ่านได้ไม่เบื่อเลย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระองค์ทรงเป็น
แม่พิมพ์ด้านการเรียนรู้ คุณครูแห่งการอ่าน
อาจารย์ทางด้านการเขียน
ซึ่งท่านนั้นทรงทำให้พวกเราเห็นคุณค่าของการอ่าน และที่เห็นอยู่นี้คือผลงานของเพื่อนๆของเรา
จุดประสงค์ของการทำโปสเตอร์ของพวกเราคือ หนึ่ง นำเรื่องราวที่พวกเราอ่านออกมาเผยแพร่ให้โดดเด่นและสะดุดตา สอง สามารถสื่อสารและปลุกเร้าความสนใจของผู้พบเห็นได้ สาม ต้องสามารถเล่าเรื่องราวจากภาพได้ เพื่อให้ผู้พบเห็นโปสเตอร์สามารถเข้าใจได้ในทันที แล้วเกิดการรับรู้และปลุกเร้าความสนใจต่อไป สี่ ภาพในโปสเตอร์จะต้องมีลักษณะปลอดโปร่ง เน้นเฉพาะเรื่อง ช่วยให้แลเห็นง่าย และที่สำคัญที่สุดคือ รายละเอียดและส่วนประกอบต่างๆ จะประสานกลมกลืนกัน ห้า ต้องสะท้อนถึงเรื่องราวจากหนังสือที่พวกเราอ่าน เช่น ประเพณี ศิลปวัฒนธรรม เป็นต้น กิจกรรมประกวดทำโปสเตอร์ตามรอยเจ้าฟ้า กระตุ้นให้พวกเราสนใจอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีมากขึ้น และช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของพวกเราได้อีกด้วย
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวง ที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินทรงเห็นความสำคัญของการอ่าน
ทรงเป็นจุดประกายทางความคิดให้ปวงประชาได้มีจิตสำนึก ผลักดันพัฒนา สร้างสรรค์ทางด้านการอ่าน
และต่อยอดไปถึงการพัฒนาทางด้านการศึกษา
พร้อมวรรณศิลป์ อัครศิลปินแห่งสยาม สิรินธรพระทรงนาม สง่างามกุมารี
พร้อมสรรพกับกิริยา พระปรีชาจะหาไหน กวีแห่งศรีไทย พระเทพไทยราชสุดา
เพียบพร้อมกุลสตรี พระนามนี้พระปรีชา เปรื่องปราชญ์ศาสตร์วิทยาจะหาไหนไร้เทียมทัน พระองค์ทรงรอบรู้ทรงเป็นครูภาษาไทย จริยวัตรเลื่องลือไกลข้าเทิดไว้องค์สิรินธร การอ่านคือสะพานที่จะเชื่อมไปสู่ประตูแห่งความรู้ อย่าลืมอ่านหนังสือกันนะคะ